ในปี 2569 นี้ โชคชะตาได้จัดวางดวงดาวที่เน้นการยกระดับตนเองและการรับโชคลาภจากฟ้า โดยมีแรงขับเคลื่อนสำคัญจากดวงดาวต่างๆ มารับทราบลิขิตตามดวงดาวของชาวมิถุน จากการตีความทางดวงดาวตามหลักความเชื่อโหราศาสตร์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในบริบทผู้ใหญ่ผู้สูงวัย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเพื่อนคุณ59 สำหรับในปี 69 เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้รับความอุปถัมภ์จากผู้ใกล้ชิด และได้ใช้ความรู้ความสามารถเพื่อสร้างความสงบเย็นให้กับชีวิต ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวมิถุนทุกท่าน มาพิจารณา 5 ความหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2569 สำหรับในข้อแรก ความหวังที่จะได้ฟื้นฟูพลังชีวิตและสุขภาพ ให้กลับมามีชีวิตชีวาด้วยปัญญา การดูแลร่างกายด้วยปัญญาคือการสร้างฐานที่มั่นคงในการปฏิบัติธรรม จงรักและเมตตาต่อตนเอง ความหวังข้อนี้มาจากการที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะ และเจ้าเรือนปัตตนิ ได้โคจรเข้ามาสถิตในภพตัวตน ก่อเกิดสุขภาพที่กลับมาสดใสอย่างไม่คาดคิด ท่านจะได้รับการดูแลสุขภาพอย่างดีเยี่ยม หรือมีความกระตือรือร้นในการดูแลตัวเองมากขึ้น อาจพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ดี ได้รับการรักษาที่เหมาะสม หรือมีการเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างมีวินัย ความหวังคืออาการป่วยที่เคยเรื้อรังจะทุเลาลง และท่านจะมีพลังงานเหลือเฟือที่จะทำสิ่งที่อยากทำ ก่อเกิดบุคลิกภาพที่น่าเชื่อถือและเมตตา ชาวมิถุนจะมีบุคลิกที่ดูน่าเชื่อถือ เปี่ยมด้วยความรู้ และดูอ่อนโยนขึ้นอย่างชัดเจน คำพูดของท่านจะมีความหนักแน่นและเต็มไปด้วยความเมตตา ทำให้ผู้คนเข้ามาขอคำปรึกษาและให้ความเคารพมากขึ้น การได้รับความเชื่อถือนี้เอง เรียกว่าโชคลาภทางใจ ก่อเกิดความสำเร็จที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจส่วนตัว แม้จะอยู่ในวัยเกษียณหรือบั้นปลาย แต่ท่านจะรู้สึกถึงความสำเร็จ และความภาคภูมิใจในตนเอง ซึ่งอาจได้มาจากการได้บรรลุเป้าหมายส่วนตัว การสอนความรู้ให้ผู้อื่น หรือการได้รับเกียรติจากอดีต การยอมรับตนเองอย่างมีสติคือความสุขที่แท้จริง หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคืออิทธิบาท 4 โดยเฉพาะข้อวิมังสา เรียกว่าการไตร่ตรอง การดูแลตนเองด้วยปัญญาสอนว่า ร่างกายนี้คือเครื่องมือในการสร้างบุญ จงดูแลรักษาเครื่องมือนี้อย่างดีที่สุด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด การมีสุขภาพที่ดีและมีใจที่สงบ คือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง สำหรับความหวังข้อต่อมา ความหวังที่จะได้โชคลาภไม่คาดฝัน และการเดินทางไกลเพื่อแสวงบุญครั้งยิ่งใหญ่ โชคลาภที่แท้จริงคือการได้ใช้ชีวิตเพื่อแสวงหาความจริง จงใช้ทรัพย์สินเพื่อการเดินทางสู่ปัญญา ความหวังข้อนี้มาจากการที่ดาวราหู ผู้เป็นพลังแห่งโชคลาภและอิทธิพล ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี เรียกว่ามั่นคงและเข้มแข็ง ก่อเกิดโชคลาภก้อนโตจากความไม่คาดคิด ท่านอาจได้โชคลาภจากดาวราหู เช่นช่องทางที่แปลกใหม่ การลงทุนระยะยาวที่ลืมไปแล้ว หรือการได้รับเงินก้อนเพื่อการเดินทาง โชคลาภนี้มักมาอย่างรวดเร็วและมีจำนวนมาก ซึ่งจะช่วยให้ท่านสามารถใช้ชีวิตในบั้นปลายได้อย่างไม่กังวล ก่อเกิดการเดินทางสู่เป้าหมายชีวิตสูงสุด ชาวมิถุนจะมีความมุ่งมั่นที่จะเดินทางไกลเพื่อแสวงบุญ เข้าคอร์สธรรมะ หรือการเยี่ยมชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยไปมาก่อน การเดินทางนี้จะได้รับความสะดวกสบายและความราบรื่นอย่างน่าอัศจรรย์ และนำมาซึ่งประสบการณ์ทางปัญญาญาณที่ยิ่งใหญ่ ก่อเกิดการพบกัลยาณมิตรผู้ทรงอิทธิพลทางธรรม ท่านจะดึงดูดครูบาอาจารย์หรือผู้ชี้แนะทางธรรมที่มีชื่อเสียงและมีอิทธิพลเข้ามาในชีวิต ซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศหรือการเดินทางไกล คำสอนของท่านเหล่านี้จะช่วยให้ท่านเข้าใจหลักธรรมได้อย่างลึกซึ้ง เปลี่ยนความอยากรู้อยากเห็นเป็นความรู้แจ้ง อิทธิพลของราหูจะทำให้ท่านให้ความสนใจในธรรมะหรือศาสตร์ลี้ลับ เปลี่ยนไปสู่ความรู้แจ้ง ท่านจะมีความสุขกับการค้นคว้าและแลกเปลี่ยนความรู้เหล่านี้กับผู้อื่น หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคือสัปปุริสธรรม7โดยเฉพาะข้อกาลัญญุตา การรู้การรู้เวลา การเดินทางครั้งนี้สอนว่า การเดินทางที่ดีที่สุด คือการเดินทางภายในสู่ความจริง จงใช้โชคลาภที่ได้รับเพื่อเป็นเสบียงในการเดินทางสู่ปัญญา สำหรับความหวังในข้อที่ 3 ความหวังที่จะได้รับเกียรติและสถานะที่มั่นคงจากผลงานในอดีต ความอดทนและความมุ่งมั่นในอดีต ย่อมเป็นรากฐานแห่งเกียรติยศที่มั่นคงในปัจจุบัน ความหวังข้อนี้มาจากการที่ดาวเสาร์ผู้เป็นเจ้าเรือนมรณะ ได้โคจรเข้าสู่ภพกัมมะ เกิดเกียรติยศจากความรู้ที่ถูกซ่อนไว้ ท่านอาจได้รับการยกย่องหรือตำแหน่งทางสังคมที่มาจากความรู้ประสบการณ์ หรือผลงานที่ท่านเคยทำไว้ในอดีตที่ไม่มีใครรู้ อาจเคยเป็นที่ปรึกษา กรรมการ หรือการได้รับเชิญไปบรรยายในหัวข้อที่ต้องใช้ประสบการณ์สูง ก่อเกิดความมั่นคงทางบำนาญหรือเงินเกษียณ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินบำนาญ กองทุนเกษียณเงินประกันชีวิต จะได้รับการจัดการอย่างเป็นระบบและมั่นคง ทำให้ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินในระยะยาว ท่านได้รับการรับรองถึงสิทธิประโยชน์ที่พึงได้ การวางรากฐานสุดท้ายอย่างมีวินัย ดาวเสาร์จะช่วยให้ท่านมีความมุ่งมั่นและวินัยในการจัดทำพินัยกรรมหรือจัดการทรัพย์สิน ให้เป็นระบบระเบียบเรียบร้อย ซึ่งจะนำมาซึ่งความสบายใจอย่างยิ่ง และเป็นเกียรติแก่ท่านในฐานะผู้ที่เตรียมพร้อมให้กับชีวิตและครอบครัว ได้สถานะผู้สูงวัยผู้ทรงภูมิ การได้รับเกียรติในวัยนี้จะไม่ได้เป็นไปเพื่อการแข่งขันอีกต่อไป แต่เป็นการได้รับเกียรติในฐานะผู้ทรงภูมิรู้ ที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตและสามารถอยู่รอดได้ด้วยความอดทนและปัญญา หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคือสัจจะบารมี เรียกว่าความจริง และวิริยะบารมี การได้รับเกียรติในวัยนี้สอนว่า ความมุ่งมั่นและซื่อตรงที่เราได้กระทำมาตลอดชีวิต ย่อมเป็นบุญบารมีที่ย้อนกลับมาให้ความมั่นคงแก่เราในบั้นปลาย สำหรับความหวังในข้อที่ 4 ความหวังที่จะได้คู่ชีวิตที่นำพาโชคลาภและปัญญามาสู่ตัวเราโดยตรง คู่ชีวิตที่ดีคือมิตรแท้ที่จะเดินเคียงข้างกันไปสู่ความสงบและปัญญา ความหวังข้อนี้มาจากการผสมผสานระหว่างดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิเข้าสู่การทับลัคนาและดาวราหูในภพสุภะได้เจอคู่ชีวิตที่มีแรงบันดาลใจ คู่ครองหรือหุ้นส่วนหลักในชีวิตจะกลายเป็นแหล่งที่มาของโชคลาภและแรงบันดาลใจทางปัญญา พวกเขาจะสนับสนุนเรื่องเงินการเดินทางหรือการศึกษาธรรมะของท่านอย่างเต็มที่ ความรักที่มาพร้อมความก้าวหน้าสำหรับชาวมิถุนที่ยังโสดท่านอาจได้พบกับคู่ชีวิตหรือกัลยาณมิตรที่มีความรู้มีฐานะและมีความคิดไปในทางเดียวกันอย่างไม่คาดคิดความสัมพันธ์นี้จะไม่ได้เน้นเรื่องทางโลกเท่านั้นแต่จะเน้นเรื่องของการสร้างบุญและการแสวงหาความจริงร่วมกัน การร่วมมือเพื่อสถานะที่ดีขึ้น ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากคู่ชีวิตในการจัดการภาระหรือสร้างความสำเร็จในรูปแบบต่างๆเช่นมีคนช่วยดูแลสุขภาพคนช่วยจัดการเอกสารทางการเงินก่อเกิดการสนับสนุนการทำงานอดิเรกของท่านการสนับสนุนนี้จะทำให้ท่านมีสถานะทางสังคมที่ดีขึ้น การพูดคุยที่เปี่ยมด้วยปัญญา การสื่อสารกับคู่ครองจะเต็มไปด้วยความรู้และปัญญาจากที่เคยคุยแต่เรื่องเล็กน้อยอาจเปลี่ยนไปสนทนาเรื่องธรรมะปรัชญาหรือเรื่องราวที่ลึกซึ้งในชีวิตแทน หลักธรรมที่เกี่ยวข้องได้แก่พรหมวิหารสี่โดยเฉพาะเมตตาและกรุณาการที่ความสัมพันธ์นำพาปัญญามาสอนว่าความรักที่แท้จริงคือความปรารถนาให้ตัวเราและคนที่เรารักพ้นจากความทุกข์การช่วยเหลือเกื้อกูลกันในทางธรรมคือการสร้างฐานแห่งบุญที่มั่นคงร่วมกัน สำหรับความหวังในข้อสุดท้ายเป็นความหวังที่จะได้บทบาทใหม่ในสังคมในฐานะผู้ใหญ่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้และเมตตา การใช้ชีวิตในบั้นปลายให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่นคือการบรรลุเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ ความหวังข้อนี้เป็นการสังเคราะห์พลังงานจากทุกภพเรือนได้แก่ภพตนุสุภะและกัมมะที่ได้รับการยกระดับการเป็นศูนย์รวมปัญญาให้กับชุมชนชาวมิถุนจะได้ใช้ทักษะในการสื่อสารและความรู้ที่สั่งสมมาเพื่อเป็นผู้ถ่ายทอดปัญญาหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับคนในชุมชน เป็นเสาหลักลูกหลานหรือกลุ่มเพื่อนฝูงท่านอาจเปิดบ้านเป็นที่สอนหนังสือเป็นที่สนทนาธรรมหรือกลายเป็นผู้ไกล่เกลี่ยปัญหา การวางตัวที่สร้างเกียรติยศอย่างยั่งยืนสถานะที่มั่นคงจะทำให้ท่านได้รับความเคารพจากสังคมท่านจะใช้เกียรติยศนี้เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตอย่างมีสติการดูแลสุขภาพและการทำประโยชน์ต่อสาธารณะ การสร้างมรดกทางปัญญาแทนที่จะสร้างมรดกทางวัตถุเพียงอย่างเดียวท่านจะมีความมุ่งมั่นในการเขียนหนังสือบันทึกความรู้หรือถ่ายทอดประสบการณ์เพื่อเป็นมรดกทางปัญญาให้กับคนรุ่นหลัง การกระทำนี้คือการใช้พลังชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อสร้างความดีงามที่ยั่งยืน การใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายที่สูงส่ง ชีวิตบั้นปลายของชาวมิถุนจะไม่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยเป้าหมายใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างบุญ การมีโครงการช่วยเหลือผู้อื่น การเตรียมตัวสู่ความสงบขั้นสุดท้าย การมีเป้าหมายที่สูงส่งนี้ จะทำให้ท่านมีแรงบันดาลใจในการตื่นเช้าขึ้นมาทุกวัน หลักธรรมที่เกี่ยวข้องได้แก่เรื่องความตั้งใจมั่น และสังคหวัตถุ4 การใช้ชีวิตบั้นปลายเพื่อประโยชน์ผู้อื่นสอนว่า ชีวิตที่มีคุณค่าที่สุดคือชีวิตที่ได้รับการจัดสรรเพื่อเป็นประโยชน์แก่โลก สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ถูกตีความมาจากดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์ ผสมผสานความรู้ เพื่อพ่อแม่ชาวมิถุนนำไปปรับใช้ในชีวิต ขอให้ปี 2569 เป็นปีที่พ่อแม่พี่น้องชาวมิถุนได้รับความเพียบพร้อมในทุกๆด้าน สามารถรับฟังเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อเตือนใจ จะดีมากดีน้อยอย่างไรก็ต้องแตกต่างกันไปตามบุญภาวาสนาส่ง พื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วย กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ